バロン、久しぶり。
ดีมากเลยค่ะ ประทับใจมากๆ แล้วก็ซึ้งมาก คือร้องไห้ไปหลายรอบมากๆเลย
ทั้งอนิเมะและภาพยนตร์ค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะมันต่อยอดให้เราอะค่ะได้มองตัวเองในมุมของมอต้นและพอมาดูหนังอะค่ะเรารู้สึกว่าเออเราได้มามองมุมหนังหรือว่ามามองตัวเองในมุมที่เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
頑張らないとな。
頑張りますか。
ยูโกะสวยมาก ทุกคนต้องมาดูค่ะว่ายูโกะสมหวังหรือเปล่า
来ちゃった。
หลายๆจุดในหนังครับก็ทำให้เราทัชมากเลยแล้วก็มีพลังกลับไปดำเนินชีวิตกันต่อได้เลยครับ
ต้องแนะนำเลยค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะพาให้คุณกลับไปอบอุ่นใจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ
耳を澄ますんです。そうすると心の声が聞こえてくる。
สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนจิบลิหรือใครก็ตามไม่เคยดูการ์ตูนจิบลิมาเนี่ยก็สามารถสนุกได้นะคะแล้วก็อินกับหนังได้เนื้อเรื่องภาพดนตรีดีมากๆทั้งหมดเลยค่ะอย่าลืมมาดูกันนะคะ
二人の物語に日本中がまた恋をする。